ที่ทูบในพระอุโบสถด,ดินกรุตตามพระเจดีย์เก่าๆเ,เศษอาหารและชานมากที่สมเด็จฉันแล้วและผงวิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงดินสอที่เจ้าประคุณเขียนอักขรตัวขอมในเวลาลงเลขยันต่างๆพระอาจารย์ขวัญวิสิทธโถวัตรคังอ้างว่าได้ยินมาจากคำบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมธาวรช่วง สิทธิ์ก้นกุติรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่าพระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้นยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพรรณพระสุ้มกอพระนางพญาขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลายทรงผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาทรมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาบมีความสำเร็จและแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมา ถึงทุกวันนี้ด้วยบาร,รมีที่องค์สมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์โตพรหมรังสีท่านปลูกเสกเสริมไว้ต่อมาปีพุทธศักราช2399พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้างกล่าวคือสมเด็จได้เอาบาตรที่ใส่พระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้นไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน แล้ววงสายศินจากพระประธานไปยังบาทพระอารัธนาพิสุท์ทั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่าช่วยกันปลูกเสกพระของฉันด้วยทำเช่นนี้ตลอดฤดูการเข้าพรรษาครั้นครบกำหนดไตรมาสแล้วสมเด็จก็อภพระที่ปลูกเสกครบกระบวนความแล้วไปบรรจุไว้ตามเจดีย์ของวัดต่างๆเช่นวัดชีปะขาววัดศรีสุดาราม วัดตะไคร้ที่แขวนกรุงเก่าวัดระคังวัดชัยโยอ่างทองวัดบางขุนพรมวัดอินและแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไปท่านจ้าประคุณสมเด็จเคยติดการฉันหมากแต่พอถึงอายุ62ปีท่านเลิกฉันหมากแล้วเปลี่ยนจากการจับไม้ตะบันหมากมาเป็นการบริกรรมชักรูปประคำจนถึงอายุ84ปี สองเดือนห้าวันท่านจะประคุณสมเด็จถึงแก่มรณภาพเมื่อเวลาสองยามวันที่22มิถุนายนพุทธศักราช2415ตรงกับวันแรมสองคำ่ำเดือนแปดปีวอกณหอสวดมนต์วัดอินทรวิหารสมเด็จเจ้าสิ้นแล้ว